สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจออีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวเตาอบนะครับ ในช่วงโควิดเนี่ย บางคนเนี่ยเพื่อนๆอยู่บ้านกันเนี่ยก็คงจะต้องหาอะไรสักอย่างมาทำกินกันเองอยู่ที่บ้านโดยที่ไม่ต้องออกไปข้างนอกนะครับ วันนี้เนี่ยผมมีตู้อบที่ขนาดกระทัดรัดสำหรับคนที่อยู่คอนโดนะครับสำหรับคนที่อยู่บ้านไม่ได้ใหญ่มาก ไม่ต้องการพื้นที่เตาอบที่ขนาดใหญ่ นะครับ ตัวนี้เป็นทางเลือกหนึ่งเลยนะครับ วันนี้นะครับเราจะมารีวิวตัวนี้ เตาอบ Ricco นะครับ Ricco ตัวนี้เป็นขนาด เก้า ลิตรนะครับ เก้า ลิตร ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า tst-kx ศูนย์เก้าห้า นะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี สอง สีนะครับ จะมีสีเขียวกับสีขาวนะครับ อันนี้ผมซื้อสีเขียวมา เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสีเขียวเนี่ยดู โอ้โห มันดูสวยมากเลย สีแบบพาสเทลนะครับ อ่า เดี๋ยวเราเข้ามาดูตัวนี้กัน เรามาดูที่คุณสมบัติมันก่อนดีกว่า นะครับ ตัวนี้เนี่ย อ่า มีสองชั้นนะครับ เตาอบมีสองชั้นนะครับ แล้วก็มีไฟ เอ้ย มีตัวทำความร้อนนะครับ มีด้านบน ตรงกลาง แล้วก็ด้านล่างด้วยนะครับ ความร้อน ความร้อนเนี่ยมีถึง สองร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ปรับได้นาน สิบห้า นาทีนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ดีไซน์สวยครับ ตัวนี้เหมาะกับ คนยุคใหม่นะครับ ที่ต้องการประหยัดพื้นที่นะครับ จะออกเป็นแนวทรงสูง นะครับ ไม่ใช่ว่าแนวแบบทั่วๆไปที่ออกแนวกว้างนะครับ อ่า ตัวนี้ขนาด เก้า ลิตรนะครับ เก้า ลิตรได้ สิบห้า นาทีนะครับผม ก็กำลังพอดีครับ ตัวนี้เนี่ยก็จริงๆแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับการที่จะเอามาทำอะไรจริงจังนะครับ จะเป็นลักษณะว่าเป็นการอุ่นหรือเป็นการทำอะไรที่แบบว่าง่ายๆนะครับ เริ่มต้นทำครับ เดี๋ยวถ้าใครที่ทำแล้วอยากจะเป็นมืออาชีพก็เอาไว้ ไปหาตัวที่ใหญ่กว่านี้ต่อไปนะครับผม อ่ะ คราวนี้เราลองมาดู ลองมาดูนะครับว่า ตัวเครื่องเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ตัวเครื่องนะครับ อันนี้วัสดุนะครับจะเป็น เป็นเหล็กครับ เป็นเหล็กนะครับ ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก เดี๋ยวผมลองวัดให้ดู อ่า มันทัดครับ หักอีกต่างหาก อันนี้นะครับ ความยาว ไอ้ความกว้างของมันนะครับ ยี่สิบสี่เซนติเมตร นะครับ แล้วก็ความสูงนะครับ อ่าไม่ใช่ความสูงโทษทีฮะ ความลึกนะครับ ยี่สิบจุดห้า เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ความสูงของมันอยู่ที่ อ่า ยี่สิบเก้า กะกะเข้าไปก็สัก สามสิบ สามสิบเอ็ด เซนแหละครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ขนาดไม่ได้ใหญ่มาก สามารถวางได้ตามคอนโดทั่วไปนะครับ พื้นที่จำกัด บางทีห้องครัวของคอนโดเราไม่ได้ใหญ่มาก วางไมโครเวฟเข้าไป มีเตา มีไอ้นี่เข้าไปหนึ่งอัน ก็เต็มแล้วนะครับ เรามาดูด้านหลังเตาอบนะครับ ด้านหลังก็เรียบๆนะครับ ไม่มีอะไร มีวัสดุน่าจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมนะครับ แล้วจะมีตัว กันกระแทกตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสาย สายก็สายปลั๊กไฟนะครับ ยาวประมาณหนึ่งเมตรครับ ไม่ได้ยาวมาก คราวนี้เรามาดูนะครับว่าตรงเตานี้เป็นยังไงนะครับ ด้านใน ตรงนี้เป็นที่จับนะครับ ก็ยาวมาดีครับ จะมีแผ่นกันความร้อนตรงนี้ให้เราด้วยนะครับ เราจะได้ไม่โดนตรงกระจกโดยตรง เอาลงมานะครับ ก็มีสองชั้นครับผม ตัวนี้ก็ขนาด ขนาดของถาดนะครับ อันนี้จะหาวัสดุที่จะมาวางในนี้ ยากหน่อยนะครับ พวกจานอะไรพวกนี้ครับ ผมวัดให้ดูนะครับ อันนี้ เป็นจัตุรัส สิบแปด เซนนะครับ สิบแปด เซนเท่ากันเลย ทั้งบนทั้งล่าง ตัวนี้ ถาดตัวนี้ ตะแกรงตัวนี้นะครับ ถอดออกมาทำความสะอาด น่าจะถอดยากอยู่นะครับ ก็จะมีสองชั้นนะครับ ตรงนี้ ตัวทำความร้อนนะครับ ก็จะมีสามจุดนะครับ จะมีด้านบนนะครับ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางจะอยู่อยู่หลังแผ่นอลูมิเนียมตรงนี้นะครับ แล้วจะมีด้านล่าง ก็ตรงแผ่นอลูมิเนียมตรงนี้เหมือนกันนะครับผม มีสามจุดครับ สามารถทำความร้อนได้ทั่วถึงนะครับ
เอาละครับ อันนี้ก็มาถึงเวลาลงมือของจริงนะครับ เราจะมาทดลองทำอาหารกันสักอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ผมเลือกทำขนมปังไข่ดาวนะครับ เริ่มจะเอาไข่ดาวมาหั่นสี่เหลี่ยมตรงกลางนะครับ เจาะรูใส่ไข่เข้าไปนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเข้าเตาอบครับ ตั้งอุณหภูมิสูงสุด สองร้อยสามสิบ นะครับ แล้วก็ตั้งเวลาที่ประมาณ เจ็ด นาทีนะครับ อ่า ปล่อยให้มันทำงานไปนะครับ เดี๋ยวดูว่าออกมาแล้วจะเป็นยังไง มือสมัครเล่นนะครับ อย่าคาดหวังอะไรมาก อันนี้ผมก็ ลอง อดูนะครับ เสร็จแล้ว อ่าครับ ลองหยิบออกมานะครับ โอ้ ก็ร้อนอยู่นะครับ ขนมปังออกมาก็สีสวยครับ น่าทานดีนะครับ แต่ปัญหาก็คือ เอ่อ เจาะรูเล็กไปหน่อยครับ ไข่มันรั่วออกมาข้างนะครับ
ก็โดยสรุปแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นเตาอบนะครับที่ใช้งานทั่วๆไปนะครับ ไม่ได้ใช้งานแบบมืออาชีพ นะครับ ก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับ ที่อยากมีเตาทำขนมเล็กๆน้อยๆกระจุกกระจิกทั่วไปนะครับ เพราะว่าขนาดไม่ได้ใหญ่มาก ไม่สามารถทำความร้อนได้มากนะครับ แล้วก็ตั้งเวลาได้ไม่ไม่ได้ยาวมากนะครับ แต่ตัวนี้ก็ก็สวยงามครับมาตกแต่งบ้านได้นะครับ เป็นเครื่องตกแต่งบ้านที่ดูดีทีเดียวนะครับทำให้ห้องครัวเราน่าใช้มากขึ้นนะครับ เหมาะกับคนยุคสมัยใหม่ครับผม ราคาไม่ได้แพงมากตัวนี้นะครับ ก็มีหาได้ในเน็ตนะครับ ตั้งแต่ราคาหลักร้อยนะครับ ยันหลักพันต้นๆนะครับ มีขายทั่วไปครับ ตามห้างสรรพสินค้านะครับ ลองหาซื้อกันได้ยี่ห้อ Ricco ครับผม เอาละครับ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ คราวหน้าคอยติดตามนะครับ เราจะมีสินค้าอะไรมารีวิวให้อีกนะครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับที่คอยติดตามครับผม อย่าลืมกด subscribe และกดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ